วันนี้เราจะไปเที่ยว เขาค้อ ของของของ
จังหวัด
เพชรบูรณ์ดูทะเลหมอกอากาศเย็นมาก
ใช่
แต่วันนี้เราจะไปค้างคืนค่ะทุกคน
ใช่ไหม
ไปสองคืนสามวันหรือติดเต้นอยากรู้ แต่คุณพ่อ แต่เรายังไม่รู้ว่าคุณพ่อจะพาไปโรงแรมไหนเพราะว่าอีอีอะรู้ก่อนหนูรู้คนสุดท้ายเพราะรู้ตอนเช้านะเพราะว่าป๊าป๊ามาม่ามาปลุกตอนแรกอะหนูไม่ตื่นนะทุกคนแต่ว่า
พอได้ยินว่าจะไปเที่ยวตื่นเลย
เออ
ป๊าป๊าเซอร์ไพรส์
นี่คุณพ่อก็เป็นนักบินอวกาศคนขับรถ ครั้งนี้เราขับไปตั้งหกชั่วโมง อันนี้เราก็ขับมาได้เป็นแบบชั่วโมงแล้วเนาะ
ใช่ถึงอยุธยาแล้ว
กี่กิโลลูกขับทริปเนี้ย
ตอนนี้เรา
สี่ร้อยกว่ากิโล
สี่ร้อยกว่ากิโล จะถ่ายชมวิวให้ดูนะคะบาย ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเจอหมอกเต็มเลย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่มันพัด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  ทุกคนเห็นใช่ไหม ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถ นี่โหทุกคนหมอกเต็มเลยแล้วข้างทางก็สวยโอ้โหเหมือนอยู่แบบญี่ปุ่นที่แบบอากาศเย็นๆนะทุกคน สวยมากค่ะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยบาย ถึงแล้วค่ะทุกคน At tree resort นี่ทุกคนนี่เขาก็จะมีแบบที่ถ่ายรูป นี่เดี๋ยวหนูหมุนให้ดูนะ นี่เราจะพักอยู่ห้องเห็ดแบบนี้มันเป็นเห็ดเห็ดแต่ทุกคน
นี่เราพักห้องนู้น ห้องเดม
ห้องริมสุดเลย เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะทุกคนไปเราไปเลยตามหนูไป ไปค่ะ ไปไปกัน ห้องเราจะอยู่ในสุดเลยนะทุกคน นี่นะคะทุกคนข้างๆค่ะ ที่จริงอ่ะ ทุกคนมันก็จะข้างทางมันก็จะมีแบบพวกแบบ ดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนไปไปกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบส่วนตัวของเราที่เดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ของเราที่เดียว ข้างล่างเขาก็จะมีให้ถ่ายรูปอะไรก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป เขาก็จะมีอ่ะมาดูตรงนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน ปึ๊บ
ไม่ถึง
อึ๊บถอดรองเท้าหน้าห้อง เข้ามาไว้รูปตรงนี้เลยแล้วกัน เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเตียงเลย เนี่ยเตียงใหญ่ๆฮึบ
ก็จะทำไมลูก
เห็นไหม
สบายเลยใช่ไหม นี่ค่ะทุกคนสบายเลย
เราสบายมากเลย
อันนี้ก็เป็นเตียงเสริมเพราะว่าเรามีกันอยู่สี่คนนะ อันนี้ก็จะมีโซฟา
ไหนนั่ง
ใช่นั่งชิลสบายสบาย อ่ะแล้วตรงนี้เขาก็จะแบบพื้นที่ต่างระดับ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะมี
นี่มีเก้าอี้โยกเยก
โยกแยกไอ แล้วเราก็จะมาเรียนออนไลน์ที่นี่ ไม่ได้โหลดเรียน
เป็นโต๊ะ
ก็มีพวกกระดาษทิชชู่ทีวี
อุ๊ยเพิ่งสังเกตมีทีวี
ใช่นี่ไงรีโมททีวี ข้างหลังมาเขาก็จะมีแบบพวกตู้เสื้อผ้านี่ค่ะ
ที่ตรงนี้นะคะไว้ เป็นพวกวางน้ำแล้วมีตู้เย็น
นี่เราก็จะมีกระจกให้อ่ะตู้เย็น อันนี้คือเขาดื่มฟรีแค่น้ำเปล่าเนาะ ก็อันนี้เขาก็จะแปะราคาให้ไปห้องน้ำกัน
เขาก็จะมี
นี่อ่ะ
ห้องน้ำก็กว้างมาก
ใหญ่มากทุกคนเสียงอาจจะแบบกองกอง
ใช่นี่ก็เป็นโถส้วม
โถส้วมเราจะรีวิวโถส้วมเพื่อ
อ่างล้างหน้าแล้วก็เป็นอัน
อ่างล้างหน้า ค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวกันที่นี่เลย at
ที
at Tree Resort ตอนนี้เรากำลังจะพาไป
รีสอร์ท
เออเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบถ่ายรูปอะ ในรีสอร์ทเรามีที่ถ่ายรูปข้างล่าง มันมีชิงช้าให้เราเล่นด้วยเหรอเราไปเล่นกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบเรามาวิ่งเล่นได้ อันนี้จะไม่ได้เป็นพื้นที่อีไปเล่นไม้กระดกกัน
มันเสียวๆยังไงก็ไม่รู้ หนักกว่าอีก
ไม่อีกลองนั่งดิอยากรู้ว่ามันจะลงไหม โอ้
เป็นไง
สวย อ่ะอีอีไม่อีอีลองอยู่ข้างบนมันสวยอะเนี่ยทุกคนเสียวมากอันนั้นคือหลังเราเป็นนกเห็ดบ้านนกเห็ด
อิมไม่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
มาอยู่กับป้าบ่า ตอนนี้ก็อยู่แบบยี่สิบสามยี่สิบสี่องศาประมาณนี้ ไม่อยู่ที่อิมอีอี อากาศดีมาก
อีอิมตื่นเร็วป้ามีอะไรให้ดูมาตื่นเร็ว อิมมาเร็ว เออมาดูจิ มา ImIm
เดี๋ยวติดกระดุมก่อน
เออ เฮ้ยต้องถอดถุงเท้านะข้างนอกมันเปียก
ไม่เขียนลงตรงนี้ ตอนแรกทุกคนน่ะ จะเห็นบ้านแบบพวกสีๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่เห็นแล้ว คือไม่เห็นแล้ว นี่ดูสิทุกคน โอ้หมอกมันมาถึงไกลมาก นู่ ปกติโอ้ทุกคนดูเห็นต้นไม้จางๆ พัดโชยมา โอเค เดี๋ยวเรา ไป เข้าห้องดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ ฝนตกแล้วเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้า นี่อ่ะให้ดูวิวให้ดูวิว นี่นี่คืออาหารเช้าของเขาก็จะมีคอนเฟลกเดี๋ยวหนูจะกินคอนเฟลกอุ้ย อันนี้เขามีชา มีขนมปังสีเป็นรูปหัวใจน่ารัก ทุกคนดูสิคะไข่ลูกกุ๊กไก่เดี๋ยวหนูก็จะหยิบไปกิน แล้วเขาไม่ง้อ อ่าเดี๋ยวหนูขอตัวตักอาหารกันค่ะ นี่ค่ะอีอีกินขนมจีบแล้วเขาก็จะมี breakfast ของเช้าหนูก็จะมีน้ำสลัดถ้วยจิ๋วน่ารัก แล้วหนูก็หยิบไข่ต้มก็มันมีสลัด มีไข่ต้มลูกไก่กุ๊กไก่ แล้วก็มีนี่ค่ะจะเป็นเออนมช็อกโกแลต แล้วก็จะมีเออคอนเฟลก โอเคเดี๋ยวเรามากินกัน วันนี้เราจะมาเรียน
ออนไล
ออนไลน์ที่นี่กันใช่ไหม
น์
ใช่ระหว่างเรียนเราก็ต้องไปเรียนบนรถด้วยโอ้ยสวยมาก จับมือจับมือจับมือ
ด้วยด้วยด้วยเราเข้าไปด้วย
ทุกคนค่ะวิชาต่อไปหนูกับอีอีเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูต้องรอให้มาตั้งห้องก่อน หนูกับอีอีเรียนออนไลน์ในทีมนะคะ เข้าห้องเข้าห้องแล้ว <laughs> เออเพื่อนค่ะมันน้อยมาก
ก็ไม่น้อยนะ
โอเค ขอเรียนเลขก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ หนูอาบน้ำเสร็จแล้ววันนี้หนูใส่ชุดโพนี่โพนี่ เราก็ต้องมาทาครีม เพราะว่าผิวมันจะแห้งได้ เพราะว่าเราอยู่ในอากาศหนาวอุ๊ยวิปครีมไม่ออกนะปึ๊บโอเคได้แล้วปึ๊บทาเพราะว่าผิวเราแห้งเราคันแล้วแห้งแล้วเราพอโดนน้ำก็จะแสบก็ทาแป้งด้วยตัวจะได้หอมหอมทาแป้งด้วยทาแป้งทาแป้งทาที่คอแล้วก็ทาที่หน้าอ่อนๆนะแต่เราจะอาบชื้นเกินไปโป๊ะโป๊ะอันนะมาทันทีโอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนข้างนอก มาเรียนตรงระเบียง แล้วเราก็ต้องใส่เสื้อหนาวเพราะมันหนาวมาก
พูดระเบียงเป็นแล้ว
หนูเรียนสุขศึกษา นี่
หนูเรียนอังกฤษ
เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้หนูขอเรียนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอหนูเรียนเสร็จเดี๋ยวหนูจะมาคุยด้วยนะคะ เดี๋ยววิชาต่อไปหนู เออ เออ เรียนภาษาไทยค่ะ ต่อไปหนูเรียนวิชาภาษาไทย ตอนนี้เราก็เรียนออนไลน์เสร็จแล้วเราก็ออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาปิดคลิปตรงนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะ กระดิ่งกุ้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ